ใครเป็นสายทำคลิป ทำเอ่อ vlog นะคะเอ่อมีคำแนะนำให้เราบ้างไหมเรื่องขาตั้งนะคะ ดิฉันขาตั้งกล้องเสียอีกแล้วค่ะ ล้มไปหักอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ ยังหาขาตั้งกล้องที่แบบว่าดีถูกใจไม่ได้เลย <laughs> นะคะเพื่อนๆ ใครมีแบบว่าสามารถแนะนำให้เราให้ดิฉันได้ฝากเม้นให้ดิฉันหน่อยนะคะ เพราะดิฉันอยากได้ขาตั้งกล้องที่แบบว่าซื้ออันเดียวแล้วจบสักทีนะคะ เพราะวันเนี่ยเปลี่ยนมาหลายรุ่นมาก ยังไม่เจอรุ่นไหนที่ถูกใจสักทีเลยนะคะ ใครมีดีๆ